ไปดิใกล้ๆเลย ฟินๆเลยอย่างเงี้ย เลสวัสดีครับตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Retrospect นะครับ EP นี้น่าจะเป็น EP ที่ 31 นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเล่นนัวแบบวอลสงครามกันนะครับสงครามเซต 4,000 เก่านะครับก็โปรโมชั่นตอนนี้นะครับใกล้เปลี่ยนแล้วนะใกล้แบบท้ายโปรแล้วอีกแค่วันเดียวนะครับผมลงคลิปก็น่าจะท้ายโปรน่าจะเปลี่ยนโปรพอดีหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับว่าผมจะลงวันไหนนะประมาณนี้แล้วกันนะครับโปรโมชั่นตอนนี้ยังเป็นประมาณนี้นะแล้วก็ในส่วนของโปรใหม่นะครับเดี๋ยว คลิปหน้าเนาะมีคลิปหน้าอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยดูนะครับผมประมาณนี้แล้วกัน คลิปนี้เนี่ยโปรโมชั่นประมาณนี้เหมือนเดิมเลยเหมือนทุกอย่างนะครับ นี่นะพวกช่วง UR แต่ว่าคลิปหน้าเนี่ยจะเปลี่ยนทุกอย่างเลยนะครับมีทั้งโปรโมชั่นหลักโปรโมชั่นสะสมนะครับ ของ UR ก็เปลี่ยนนะครับของในกล่อง500นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ โปรหน้าแล้วก็โปรนี้โอเคประมาณนี้แล้ว
1 hour later.
เศร้าอยู่คนเดียว
มานะครับ
ไป
ไอ้เหี้ย
ไป
วันนี้เราจะมาเล่น 4,000 กันนะ
กูรู้อ่ะไอ้รอบไม่อยากได้แบบตัวละครสกา
4,000 เก่านะครับก่อนที่จะเปลี่ยนโปรนะมาดูกัน
อาทินาขึ้นดิ
เอาอะไรอ่ะ
ว่าวันนี้เราจะนัวกันหรือเปล่านะครับ
ช่วงนี้ร้อนตังก็บอกแล้วไอ้เนี่ย
อาทินาช่วยกูดิอาทินามึงสวนให้กูดิ
มา
เอาสติเอาสติขึ้นเลยเอาสติ
อะไรมันก็สวนดิมันอย่าไกลดิ
สวัสดีสวัสดี
แม่พูดจาระวังปากเดี๋ยวกูเตะปากนี่
ไม่ขอโทษครับพี่
นี่มันจะเอาชนะอย่างเดียวเลยอ่ะอาโตะจะโดนอ่ะ
อาร์โต้น้องเลิฟพี่เอ้ยไม่ใช่พี่อาร์โต้ครับ
พี่อาร์โตะกล้ากับมันไหมเนี่ยพี่
ไหวชิวไหวชิวกูบอกเลย
พี่อาร์ตแบบ
เอลเลอ
เฮ้ยมันขึ้นมาดิมันขึ้นมาดิเพื่อน
มึงขึ้นมาดิตีขึ้นมา
พี่อาร์ตเมื่อไหร่เค
ๆไอ้
ดิ
สกาแบบสกาแบบเที่ยวเจ็ดเมื่อไหร่จะมาหรอครับพี่อาร์ต
เฮียตีต้อง 10คนไม่ขึ้นวะถามจริงเลย
ต้องเตะออก
ตี10คนมีของกี่คนนับด้วย
กูว่าต้องเตะออกตีละแบบนี้ต้องเตะออกตีละสินะ
จริงจริงจริงแต่เราไม่หัวเต้ดิ
พี่อาร์ตนะครับ
เฮ้ยไอ้มึงมารับชั้นล่างดิมารับชั้นล่างดิชั้นล่างกับนัวอยู่
เอาตรงนะสินะมึงกับกูสองคนก็ไหว
เมื่อไหร่แบบเอเค
จริง
อาชนะมึงรับ
มึงใครเนี่ย
สกาเวลเจ็ดจะมาหรอครับ
ชั้นล่างหน่อยเพื่อนโอ้ยชั้นล่างมันปั๊บบัมเบ้
กูรุ่นใหญ่อ่ะ
รุ่นใหญ่แล้วมึงหนีทำเหี้ยอะไร
ไม่เอาของขึ้นไปช่วยดีสัตว์เพชรพันมีตั้งบึ้มบ้ามไม่เอาไปช่วยน่ะ
โอ้อาทินะถอย
เออ 1,500มีเพียบไม่เอาขึ้นมาวะ
เอ้าหนีไหมอะ
ไม่ไหว
ตามกูมาเพื่อน
อาชนะโดนปิดป้อมนะ
กูล้อเล่นกูล้อเล่น เอ้ามึงจะบังกูไหมอะ
อาชนะ
เอาแล้วมึงบังกูทำไมอ่ะ โอ้อาทินะมึงเล่นไม่ค่อยเป็นงานเลยเดี๋ยวกูต่อยแม่งหรอก
ขอโทษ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 
ไม่เป็นงานแต่เป็นมวยใช่ไหมอาทินะ อาทินะมาหากูอาทินะมาหากูดิ
กูโดนอะไรไม่รู้
มึงมาหากูดิ
กูโดนไล่
อาชนะข้างบนน้อง
ไหนไหนครับพี่
หรอพี่ตัวเล็กไม่ขึ้นหรอพี่
น้องชายที่ข้างบนน้อง
มันอยู่ชั้น4เต็มเลย
ไม่ขึ้นหรอพี่ไม่ขึ้นหรอ
ไหนครับพี่เลพี่เลมาดิพี่เล
อาทินะกูโดนชะตา
แต่ได้ตัวละครอ่ะพี่ตัวเล็กก็ไม่ให้แลกสักทีพี่เอ้ย
อาทินะกูโดนชะตาอาทินะ อาทินะช่วยกูดิอาทินะ
ไหนอะ
มึงอยู่ชั้นไหนอ่ะ
ชั้น5
ชนะเหมือนกัน
ผมได้ตัวละครอ่ะอยากได้ตัวละครผมขาว
ห้าสุดห้าสุดห้าสุดแล้ว
ส่วนดิ
พี่ก็ไม่ยอมให้น้องแลกสักทีเนาะ
เลวัดแล้วเลวัดแล้วเอาดิเลวัดสุดอ่ะ
ขาวอะไร
มาดิ เฮ้ยมึงโหดๆหน่อยดิ
กูอยู่กับมึงเนี่ย
เอาเหรอโทษที
สวัสดีอาทินะ
กูสวนอยู่หมายถึงเขาว่าสวนกู มาตามหลังกูอยู่ตอนเนี้ยกูรู้แล้วกูเลยหนีไง <laughs>
มึงรู้บุญคุณไหม
รู้
มึงอยู่ชั้นไหนมึงแค่
ชั้น5ชั้น5 come here
กูจะไปหามึง
มืดดิ
อาลีนะกูโดนจะสอง
ปล่อยแม่งดีเหี้ย
ไอ้ที่โดนแตก
เอาเพื่อนดีกว่า
อาลีนะชั้นไหนอ่ะ
ชั้นห้าเฮ้ยมึงบ่นเยอะจังวะ
มึงมันดักกู
เล็บ ขึ้นพร้อมกูป่ะ
อาลีนะมันดักชั้นสี่อาลีนะกูไม่ไหว
เออโอ้ตุ๊ดจัด
ไม่ขึ้นเหรอ ไปไว้2,000 จะตาย
เซเลบไปดิพี่เซเลบมาดิพี่เซเลบเปลี่ยนเซตเลยเปลี่ยนเซตเลยเปลี่ยนเซตเลย
เฮ้ยเพื่อนดีกว่า
มันแต่ชั้น3เลยกลางเลยเหี้ย
ผมไม่เกือบตายกูบอกเลย
อาทินะชั้นไหนสกิดมา
ชั้นห้าเอ้ยค้างไอ้เหี้ย
ร่วง
มึงอยู่แต่ห้าวะมึง
ใครแตกวะ อะไรแตกวะ
มันแตกหมด โอ้แตก
อาทินะกูโดนไล่อาทินะ
อะไรมันก็ขึ้นมาดิแตก
มันแตกสี่พันแตก
ใครละใครโดของกู กูยิงแตกปะวะ
ใครอยู่ไหนวะ
โอ้อาทินะกูแตกโอ้
วายแตกไอ้ตุ๊ด
4,000กูแตกโอ้อาทินะมึงเอามาชดกูดิ
มันจะปรับแล้วไม่ต้องแล้ว
ไม่ปรับก็ขายออกนะ
เอ้ามึงไม่เห็นมันเหรอเนี่ยมึงไม่เห็นมันเหรอ
ไหนอะ
มันขายไม่ออกแล้ว
จะเลื่อนเลย
ลองขายไม่ออกเออขายออกจริงวะ
อาทินะเอามาชดกูดิเอาอะไรก็ได้มาชดกูดิ4,000กูแตก
ไม่มีโอ้เล่นอย่างไก่เลยเนี่ยมันคือใครวะ
โอ้เย็ดแม่ช่วยสุดกำลังบอกเล่นยังไก่สุดหัวใจ
ไอ้เหี้ย
กูสามาเล่นแบบ
เอ้ยผมยิงเอ็กแตกป่ะเมื่อกี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน ถอยมาเพื่อน กูเกือบสู่ขีด
มันไม่ฟันกูมันไม่ฟันกู
ขึ้นมาดิมึงที่อยู่ไหนกันเนี่ย
ควยนัวที่ผ่ายิงเพื่อนกันเองเฮ้ยหลังหลังหลังดิหลังดิ
ขึ้นมา ขึ้นมาชั้นห้าเฮ้ยมึงเล่นเป็นทีมดิ สวยเพื่อน ไอ้เหี้ยเพื่อนกูแต่ละนาย
เดี๋ยวกูจะหงุดหงิดแล้วนะอาชนะกูไม่ไหวแล้วนะ
หัวตีมึงตีเบอร์22ไปดิ
โอเคครับโทษครับ
กูจะ
ไอเรียแตก
ขึ้นมาขึ้นมา
ไอเรียยูอาร์แตก
เช่านะ50 บาทอ่ะ
ไอเรียยูอาร์แตกไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
เออมันแตก
เออ เพื่อนอยู่อาแตกเก็บเพื่อนเก็บตอนอยู่อาเพื่อนมาแตกข้างล่างไอ้เหี้ยโดนไล่
เกือบตาย เกือบตาย
แม่งอยู่
มัน ชั้นห้าแตกข้างล่างนะ
เฮ้ยโดดมาเพื่อนกูขอโทษ
ไอเรียอยู่สอง ตอนหน้าต่อตากูเลยใช่ไหมไอ้เหี้ย
มาดิ มาดิ มันโดนหลังกู
ไอ้หัวตีมึงตีเบอร์22ไปดิ
มันโดนหลังกู
โอเคโอเค
โอ้แม่งขึ้นแล้วเอ้ยมันขึ้นแล้วเฮ้ย
มันมีตี้แล้วไอ้ควายมันตี้แล้ว มันมีตี้แล้วมันตี้
อะไรวะ
เฮ้ยกูมาทำอะไรอ่ะ
มัน
อะไรมันเตะทำไมอ่ะ เฮ้ยไอ้เจเล่มึงไหวปะเนี่ยเพื่อน
มันออกเองไอ้ควาย
อ๋อใช่เหรอ
ออกเองพ่อมึงนะเตะ
เจเพื่อน
ไม่ตี้ ไม่เคยมันออกเลยที่น่ะ มันออกเอง
มาดิเชี่ยมันจัดมันจัด
เอาแล้วทำไมมึงไม่ตีเทนมันล่ะ
เฮ้ยฮึบฮึบ
แม่งเตะกูไอ้เหี้ยน้อยใจอ่ะ
พี่ขอตึงๆหน่อยเด้
อ๋อแล้วมึงไม่ตีเทนไปล่ะตีไปยัง
ตีเยาวชน เยาวชนกินหมู
กูว่าหัวตีกูมันแปลกๆเนี่ยมันเต็มเปล่าวะ
คุณนอนเป็นศพอยู่เหี้ยตี้ไงวะไอ้สัตว์ถามจริง
ตีเทนไปเพื่อน
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ตีเทนกลับไปนั่นไปไตเติ้ล
กูหนีแล้วจ้า
มันมีตี้แล้วไอ้ควาย มันกบฏแล้วไง
ปล่อย
เฮ้ยเราขึ้นพร้อมกันด้วยเฮ้ยหัวตี้นำหน่อยดิ
ไอ้เหี้ยกบฏเนี่ย
โอ้ยหัวตีไม่มีของ
โอ้โห
มีประมาทมันมีประมาทกูไอ้เหี้ย
อะไรกูต้องเล่นคนเดียวอีกเหรอ
ดีอาชนะมาดิ แม่งยิงกูก่อนแล้วกูยังไม่ทันขึ้นเลย
เดี๋ยวมึงดู
ครับ
หมดปิ้งกูกูพาใจมาให้
เฮ้ยหายไปแล้ววะพวกไม่หายไปแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ อ้าวไปไหนกันวะ เฮ้ยจากนี้เราไม่ต้องโดดนะเว้ยอยู่แต่ชั้น5
แหมไม่ต้องโดดเดี๋ยวกูเปิด F7 ก่อน
ไอตัวเล่นมีดอยู่ไหนวะ
โอ้ยังแหลกเลยเฮีย
กู
มาเดี๋ยว
เปิด F7
เล็งเลยเนี่ยคนชื่ออาซูนะเนี่ยกูเล็งเลยเนี่ยอย่าให้รู้ว่าโดดนะ
ยิงเพื่อน ไล่พร้อมกัน
อ่ะเดี๋ยวดูไม่เคยโดดนะครับไม่เคยโดดไปไหนนะดูจากคลิปได้
ได้ คือรักแค่ไหนยอมแหลกอ่ะเพื่อเปิด F7 อ่ะ
จะโดดได้ไงก็เพื่อนกันอ่ะ
เอออยากพูดไปกูยิงทุกเม็ดอ่ะพวกมึงยิงหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
นี่ไงปลาหนึ่งเนี่ยกูเอาให้อย่างงี้
วินาทีนี้เอาคลิปไว้ก่อนใช่ไหมไม่เอา
เฮ้ยถ้ามันขึ้นแบบนี้นะล้วงหัวทุกเม็ดนะ
เออเอาเพื่อนทำไมเพื่อนสำคัญที่ไหนอะคลิปสำคัญกว่า
เออเอาคลิปกูได้คลิปกูได้เงิน
หยอกหยอกแต่ก็ยิงหมดอะหมั่นไส้เว้ยใครรู้
เฮ้ยของเขาตี้เลย หาคนเขาตี้ของคนเขาตี้
ระวังมันเป็นสไปเดอร์แมนนะเว้ยเฮีย
มึงอย่าไปว่าพี่อาร์ตโตกูเยอะไอ้เหี้ย พี่อาร์ตให้ผมสั่งสอนให้โฟมสั่งสอนให้ป่ะพี่
รู้ก็รู้กูยิงเยอะกว่าไก่อีกอะ เอ้า
โตยโตย
พี่อาร์ตให้โฟมสั่งสอนให้ป้ามันบอกมันชอบบอกพี่เตรียมอ่ะ
โอเคได้ครับน้อง อะไรนะ
มันชอบบอกพี่เตรียมอ่ะ
โอ้ยมันก็
เออ
ต้องมีกันบ้างอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคครับอันนี้
เออ
เออแบบให้มาตายเทือตัวแล้วให้ไก่พวกไก่โง่ๆเก็บอะอ๋อ
ความจริงนะเนี่ยเอา อ๋อโอเคครับ
โทษโทษโทษ
อ๋อเตรียมสคริปต์ไว้เลยเหรอ
ใช่เตรียมไปแล้วเตรียมไว้หมดแล้วเดี๋ยวจะมีคนวิ่งมาตัวหนึ่ง รอดูเลย
<laughs> จะรั่วแทนจริง
เดี๋ยวจะมีคนวิ่งมาละ
เดี๋ยวยาววิ่งมานะ
โอเคครับ
แต่ไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ยไม่ตรงสคริปต์เลยสัตว์
หนึ่งสองสาม action
เอ้ยมายืนเรียงกันอ่ะแล้วรวบตัวเดียวอ่ะคิดว่ามันมาละ
แต่เห็นปะ มันไม่กล้าไอ้เหี้ยพวกไอ้ทิศเนี้ยมันโง่ๆทั้งนั้นเลยมาอะไรมันกลัวกูเนี่ย
มันมาแล้ว
มันได้เส้นเดียวก็พอแล้วพี่เนี่ย
กลัวมันกลัวผมเนี่ย ผมบอกแล้วจะไปกลัวทำไมอ่ะไหนไหนใครโหดบ้างดิไหน
พูดมาได้
list รายชื่อมาดิ
มึงจะกลัวทำไมวะไก่
ฮะไหน list รายชื่อมาดิ
โฟมโหดที่สุดแล้วพี่
ไม่มีใครคมสักคนอ่ะ
ก็ผมนี่ไง
อุ้ยอันนี้เองตัวคมเลย หมายถึงปาก
ก็คม
ตัวฟรี
อ่ะ เอา
เอา
หยอกหยอกหยอก
พูดอย่างนี้นะ
เฮ้ยเฮียวันนี้กูมาพูดเหรอวะเนี่ยเฮ้ยมันไม่เล่นกันเหรอวะ
เดี๋ยว พอผ่านโปรนี้ไปนะครับวันจันทร์จะเปลี่ยนเป็นโปรเกาะเหล็กนะครับ
โอ้ย
ฮะ
เอาแนวก่อนเหล็กเลย
เนี่ย กูลบทิ้งเลยไอ้เหี้ย
มันขึ้นไปแล้วเนี่ย
ทำดูนะถ้ากูยิงตายสักตัวนะกูขอให้บ้านมึงไฟไหม้อ่ะไอคนที่กูพูดกูเตรียมอ่ะ
ข อให้บ้านคนพูดไฟไหม้คนแรกเลย
เอา แปลกๆนะเนี่ย
ถ้ามันเปลี่ยนเป็นแนวก่อนเลยนะกดรายงานกลุ่มเลยอะ
แบบอันเนี้ยแบบยิงกันชาตินึงไม่แตกไอ้เหี้ยตัวละครยกตัวละคร5,000อ่ะ
<laughs>
มึงดูกู
โดดไปเหี้ยแล้วก็ตายห่าเลย ใช่หรอ
ไอ้เซเลบ
เจ้าไก่ไม่เปิดบังใครวะเพื่อน
อุ้ย มันไม่ตามกูเลยวะ
ดู หนึ่ง
อุ้ยเต็ม
สองสาม
เอาดิเอาดิ เอ็มเคดามาเอ็มเคดามา เดี๋ยว
เอ้าใครตาย
โอ้ยเหี้ยไก่ตายสัตว์
อยากได้ก็ตามมา
อาชนะอาชนะ
เฮ้ยมันจูเก่งจังวะใครวะเนี่ย มันจะขึ้นแล้วภายใน3 2 1
เอ้ยเอาไอ้ขาวดำก่อนไอ้เหี้ยตัวมันง่ายมาก
มาทางกูแล้วเพื่อนมาทางกูแล้ว
มาดิ
มาเอากูแล้ว
เฮ้ยห้ามโดดห้ามโดดห้ามโดด
ไม่โดดไม่โดดอาชนะ
แตกหมด ไม่โดดก็แตกหมด
เฮ้ยห้ามโดดห้ามโดด หมายถึงพวกมันนะห้ามโดดมันนะ
อาชนะ
เฮ้ยเอ้ยเกือบสู่ขิดอะ
ของคายข้างบนไหนเหี้ย
เอ้ยไอ้คนห้ามโดดอาซึนะกูไปไหนวะ
อะไรยังไม่โดดเลยเนี่ยเห็นปะ
เก่ง ไม่
เฮ้ยเจอต่อ
แม่งตีกันเยอะสัส
อาชนะ
เนี่ยใครบอกกูเตรียมเนี่ยเลือกกูมิดตีนอะ
เยอะเหี้ย
มาดิเพื่อน
ตีเยอะเหี้ย
เฮ้ยมันเยอะจังวะ
เฮ้ย
ใครห้ามโดดไม่รู้อาซึนะกูไปก่อนเลย
แล้วมึงจะไล่ยิงกูเพื่ออะไรวะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยทีมเรามีแค่4
กูบอก
คนเอง
เลยนะ10 ตัวไอ้เหี้ยเน้น
ครับ
10 ตัวเน้นๆเชื่อกู แอนตีใครบ้างไม่รู้อะแต่10 ตัวเน้นๆ
มันจะโดดหลังดูให้ด้วย
โอ้ my god
หนีเพื่อนย่า เฮ้ยจะปิดห้องกูสัตว์
ของร่วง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 
กูลวงตอนไหนบอกกูด้วย
ของร่วง แต่อย่าได้เจอ
มีแต่แบบ
ไม่อะไรทีมกูเหี้ยแต่ละตัวแต่ละนาย
เอาทีมงานไปไหน
มันรวมไม่ได้อ่ะ
ตอนนี้ได้คลิปยังพี่
เอา
<laughs> ดูเลือดกูดิ ไอ้เหี้ย
กี่โมงแล้ววะ
ตึกเล็กไหมตึกเล็กไหมอาชนะ
ล้างหัวล้างหัว
เออตึกเล็กดีกว่า
เอาไปเดี๋ยวไปตึกเล็กเดี๋ยวไป ตึกเล็กกูก็ตายดิจูไม่ได้
โดดอย่างเดียวเน้นโดด
มัน
โอ้โห
อย่างเดียว
ในแง่ในคุยในแง่เดียวกัน
มันปิดกูไอ้เหี้ย
มันก็เท่ากัน
มาดิ
อะไรเท่ากันวะ
let's go
ตีมัน10 ตัวนะเฮ้ย
ใช่เหรอ
เออ ลองตีดูหมดแล้ว10 ตัวเลย
ใครวะใครใคร ใคร
ตีพวกมันอ่ะ
ใครถามเฮ้ยหยอกหยอก
เฮ้ย รู้แต่อัพหน้านะมึงลุมเลย
หยอกเล่นครับหยอกเล่น
ผมเป็น FC อาซูนะแบบสุดใจเลยพี่
ตึกนี้เหงาว่ะขอตึงๆ
ผมติดตามตั้งแต่
อ๋อรู้แล้ว ทำไมเราสู้ไม่ได้เราไม่มีเลเว้ย
อุ้ยปืนอะไรอ่ะอุ้ยชื่อปืนอะไรอ่ะ ปืนที่อะไรวะ
เลมัน AFK เหี้ย
โอ้เอเลอย่างกึ่ม
มีตัวขึ้นไปแล้วตัวขึ้นไปแล้วตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
เออเราขาดไอเลไปเว้ยเราขาดไอเลเว้ย
อ๋อ
รวบดิ เฮ้ยมึงรวบดิมันมีตัวเดียวนั่นน่ะเท่
เออ
เอาดิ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 อยู่ไหนอะ
FC ที่อาทิกิครับ
เอาดิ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 
ฮะ
เอาตัวรีเจนกันดิ
อสุจิ
ตัวรีเจนตัวรีเจน
กูอยากใส่แบบอาซูนะแบบทีเดียวต่อหนึ่งไฟหนึ่งต่อหนึ่งอะ
ฮะ
โดดโดด
เออเพื่อนกูหายหมดเฮ้ยตามกูมาตามกูมาเพื่อน
ย้ายตึกย้ายตึก
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูหายฟับหายฟับแต่ละตัว ไม่เหลือรอดอะ
FC พี่อาร์ซีครับ
ขอบคุณครับ ไอ้เหี้ย
FC พี่อาซิไก่ครับไม่ใช่
ขอบคุณครับ ขอบคุณหมดอะ อย่างไรก็ชื่อกูเว้ย
ได้ยินข่าวลือแบบแววๆมานะแบบพี่อาซินะคมจัดเลย
<laughs> อุ้ยธรรมดาน้อง
จริงไหมเนี่ย
ที่มันตัวคมตัวมีนายอยู่แล้วที่เสียงมีนายอะ เฮ้ยกูเล่นคนเดียวใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย
ย้ายตึกอาสึนะอาสึนะมันเป็นสูตรย้ายตึกอาสึนะ
ลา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  อะไรไอ้ยพวกมึงหัดแคมป์กันไวๆดิที่โดดไปโดดมาไม่นู
เออไอ้เหี้ย
โอ้โหเองจะยอมแตกไหมล่ะอาสึนะ
เต่าล้านปี
วัดสุดให้ตลอดอะ ไม่มีโดดอยู่แล้ว
ผมก็วัดสุดเหมือนกันพี่
เฮ้ยรอบนี้ห้ามโดดเคปะรวมกันรวม
เออมาแล้วมาแล้ว เอ้ย มันไม่มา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 
โดนหมัดกูแย้บหน่อยโดนหมัดกูแย้บหน่อยโดนหมัดกูแย้บหน่อยนะเฮีย
เฮ
comeback มันมีกูห้น่อย
ยงานนี้ใครไหว
กูเจอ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 อ๋อได้
ผมพยายามให้ไม่แตกแล้วกันเนาะ
ปันแบบนี้
รอนะรอนะรอนะรวบนะ
ถือว่าเปิดประเดิมกูแล้วนะ
สิมันเก่ามันก็ยัง
ตัวเดียวกันตัวเดียวกัน
กูให้โอกาสมึงหลายเทื่อแล้ว
มีราคานะครับแบบ
ก็มาดีเหี้ย
ยังไงก็สะ200-300อะ 200อะ 200 อะก่อนเปลี่ยนโปร
ได้ กูให้โอกาสมึงหลายเทื่อแล้วแต่มึงไม่ควรโอกาสกู
มึงเล่นอะไรกันตรงนี้เนี่ยมึงบ้านี่มาตรงนี้มาเล่นตรงนี้
กูก็ต้องการโอกาสกับมึงเลย ไอ้เด็กเหี้ย
โอเคด่ากูแบบนี้
เหี้ยเล่นหน้าโซนแต่ละตัว
ไอ้เด็กเหี้ย
แต่กูแบบกูจะซ้ำกดแบบด่าแบบด่ากูหน่อย
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เออมึงมาหัดยิงกันบ้างดิตรงเนี้ย
ไอ้เด็กเหี้ย
เอ้าเซเลบเซเลบอ๋อเซเลบอยู่ไหนนี่
อย่าพลาดแตกไอ้เหี้ยไอ้แก่
เอ้าเซเลบหาย
แก่จะแตงแก่จะลงไอ้เหี้ย
ไหนมีอะไรน่ากลัวกูถามจริงเลย
ไอ้เด็กเหี้ย
โอ้ยกูเจอต่อ
หลังหลัง
เด็กเหี้ย
ไม่เห็นน่ากลัวเลย
ยามันขึ้นให้ได้ก่อนวะ ก่อนจะด่ากูไอ้ควาย
เกือบตาย
เด็กเหี้ย
เหี้ยผมเล่นคนเดียวไม่ไหวจริงว่ะเหี้ยพวกเหี้ยนี่แม่งโหดจริงไอ้สัส
เซเลบหนีเลยเฮีย
เซิร์ฟอันนี้โดดไป
แต่ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า เฮ้ยหยอกถ้าเราแบบเซต4,000มันจุกได้อยู่แล้วนะครับถ้าเราจุกอะนะ แต่ถ้าวัดอย่างเงี้ยยังไงมันชุดเดียวตายอยู่แล้วนะ
โอ้โห
ตาย
อุ้ยซิกแมนตาย
มันข้างจัดอะมันกดทุกเม็ดเลยเฮียอาจจะนะมีพี่คนเดียวนะพี่ช่วยเหลือตัวเองนะ
เออ
โอ้โห
ช่วยตัวเองไปก่อนนะ
10-1อะไหวปะล่ะ
จะตายก็ตายหน้าโซนนะ
กูเล่นยังไงอ่ะไอ้เหี้ย
มันไม่มีคนปาร์ตี้กับพี่แล้วอ่ะ
โอ้โหแต่
ก็แตก
ว้าว มากูได้เวลาเอาคืนแล้วไอ้เหี้ยงานเนี้ยเป็นฟินเดี๋ยวกู ขอคืนในเซิร์ฟ1-1นะครับผมมาดูกันว่าเราจะ อยู่หรือเราจะไปเฮ้ยไม่วัดเลยวะ ขอคมตึงๆแล้วกัน อย่าคมมากแล้วกันเหนื่อยเหี้ย เฮ้ยใช้ได้เนี่ยใช้ได้ ทั้งโลกใช้ได้อะเนี่ย มาเด แล้วกูคมแล้วกูคมมากแล้วกูคมมาก ธนูเนี่ยชอบ
ไม่เล่นแล้ว
เฮ้ย เอ้า เสียงคุ้น
ไปแล้วไม่เล่นแล้ว
เอ้า
คมเกิน
อะไรวะเอ้า อะไรอ่ะน่าจะดิสผมแหละเมื่อกี้ อะไรวะ ผมจัด ประหลัดบอกจนไม่กล้าและคลิปกูจะเปิดยังไงต่อทีนี้ ไอ้สัตว์อุตส่าห์เปิดมาแล้ว นี่จะมีคนลงไหมเนี่ยแต่ผมโพสต์แล้วนะโพสต์ในกลุ่มแล้วนะครับว่าอยากเจอรุ่นใหญ่ มาได้หมดทุกไซส์ แบบ 4,000 อยากแตะอีกเซตหนึ่งแต่นี่เซตสุดท้ายแล้ว มีแค่2เซตเท่านั้นเอง เติบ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 ไม่มีเลยว่ะตัดไปก่อนขอค่าคลิปนะขอค่าคลิป
แน่นอน
มา อะไรขึ้นไม่รู้
ขอขายคลิปเลย
มา พร้อมค่าคลิปอยู่แล้วครับ คุณเล เฮ้ยมันถือมีดทำไมอ่ะยี่มีดไม่น่ากลัวว่ะ เฮ้ยโป เฮ้ยไปเก็บมีดมีดน่ากลัว เฮ้ยเดี๋ยวมันฟันกู
เอามีพัน3,000
เออเดี๋ยวมันฟันผมนะมีดแรงมาก
ไม่รู้
โอ้มันคมยังอ่ะเฮียแป๊บนึงนะ ขอลองตั้งสติก่อนนะผมจออาจจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับผมปรับมานะ โอเคโทษทีเฮ้ยปืนกูเบาเบาปะเนี่ย ไอเลมันไม่โหดปืนแบบนี้นะผมว่าถ้าผมแพ้นี่คือจบนะครับคือ จบการ วอซีที่เล่นมา โอ้ยหลุด ผมพลาดแล้วเล
โอ้
พลาดแล้วมันโหดแค่ปืนตรงนะครับปืนแบบนี้มันเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แบบถ้าผมแพ้คือ เฮ้ยถ้าผมแพ้คือแบบจบวงการวอซีที่กูเล่นมาแต่นานแสนนานอ่ะครับ ครับ โอเค แต่ปืนเหมือนของผมจะลั่นช้ากว่านิดนึงนะครับมา เล่นอย่างนี้แหละมันไอ้เหี้ย เฮ้ยมันรู้แต่มันน่าจะรู้แหละมันก็เล่นมาหลายเซิร์ฟไอ้เลยอ่ะ โอ้ยมันเพิ่งปั๊มยาเหรอวะแปลว่ามันหลอกผมปั๊มยาหลายรอบอยู่นะเนี่ย กูทำอะไรวะแป๊บนึงนะผมขอจูนตัวเองก่อนฮึบ หนึ่งสองสามมา ตอนเนี้ยผมบอกเลย ไม่พลาดแน่นอนหัวทุกเม็ดนะครับ โอ้มันเพิ่งปั๊มยาเฮีย แปลว่าหัวต้องยิงหัวเยอะกว่านี้นะครับมา ครับ นี่มันคมจริงว่ะ อะไรวะยิงมันไม่เข้าเลยมันถึกจังวะ ผมร้องอยู่นะ นี่ผมร้องอยู่นะ
มาดิ
ไอ้เอ้ยเหลือต้อง40อ่ะคิด รอบนี้ UR มันจะแตกไหม โอเค
หัวกากเหรอวะ
ไม่กล้าหัวเท่า UR เลย เจอกูรอบเนี้ย UR กู ทำทุน
แรงเกินธนู
เท่ากัน
ไวเกินมันไว
1,400 มา ชุดเนี้ยกูต้องได้ไอสัตว์เซตเนี้ย โอ้คมจังวะ ผมไม่ไหวแล้ววะทุกคน ต้องเปลี่ยนสักหน่อยวะ ต้องเปลี่ยนสักหน่อย มองไม่เห็นตัวเองไอ้เหี้ย มา เออค่อยมองเห็นตัวเองหน่อยเฮ้ย
มองไม่เห็นตัวเลยเนี่ย
<laughs>
เซ็ตบางจัด มองไม่เห็นตัวเลยเซ็ตอะไรวะน่ะโอ้โห เซ็ตไม่เด่นเลยไอ้อะ
กูมองไม่เห็นมึงเหมือนกันแหละ มันอยู่ที่ใจเลนอยู่ที่ใจอย่างเงี้ย มาดิ วิผมเกือบตายนะเมื่อกี้ นี่ปืนเอฟเฟกต์แม่งบังจัดเลยหอยเลยอะ โอเค
ยังมองไม่เห็นเลยเปลี่ยนเซตได้ไหมเปลี่ยนเซตได้ไหม
นี่
มองไม่เห็นหัวตัวเลย
เรื่องมากจังวะ
ตัวความไม่ต้องผอม
อ่ะผมต้องเปลี่ยนแล้ว เฮ้ยไม่ตาย ผมว่าเอาอันนี้ออกเดี๋ยวนะครับ เปลี่ยนเป็นนกเดี๋ยวนะ มา เออตั้งแต่อันนี้มันยิงโดนเลยวะได้อยู่ได้อยู่ถือว่าไม่แย่นะครับ เยี่ยมเลยไอ้หนุ่ม โอ้ยมันเอากูมืดอ่ะไอ้เหี้ยมันจะเอาคืนนะเนี่ยเหมือน
ไม่ตายวะ น่าจะมืดนะ
UR คลิปที่แล้วนะครับแต่คลิปที่แล้วผมแพงกว่านะ ไม่ตายไอ้เหี้ย ไว้ทุกดอก ไว้ทุกดอกอ่ะ นะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เราห้ามกลัวนะ มันเพิ่งปั๊มยาไอ้เหี้ย ตัวมันถึกอย่างวะ ไอ้เหี้ยไอเลตัวโคตรถึกเลย เดี๋ยวตัวผมกากวะไม่นะตัว5,000เท่ากันแหละอย่าร้องอาชนะ มา กำลังฟินอย่างเงี้ย เฮ้ยมันไม่ตายไอ้เหี้ยถึกอยู่นะเล่นถึกมากไอเลเล่นถึกมาก
อืมมืด
ได้อยู่ไม่ได้แย่นะครับ เราได้เปรียบนะตอนนี้เราได้เปรียบตรงปืนนะครับ โอ้ยขนาดได้เปรียบตรงปืนนะเนี่ยไอ้เหี้ย
ยังไม่ตาย เหลือเท่าไหร่วะ
เฮ้ยอย่าปาดโซนดิเลย
เหลือเท่าไหร่นะเมื่อกี้
มืดอ่ะ
นี่คือรถไอ้สัตว์
เฮ้ย
ตาย
เกือบตายน่าบอกเลยงานนี้คลิปยาวๆไอ้สัตว์
ขึ้นรถอย่างเดียว
ครับ โอเค ยาวๆถ้ามันนี่ผมก็คงจะตัดบ้างแหละ มา ไอ้หนุ่มเราวัดกันดีกว่า
มาอย่าขึ้นรถดิ
โอเคขอโทษ ไปดิใกล้ๆเลย ฟินๆเลยอย่างเงี้ย เล ฟินๆเลย ฟินๆเลยนะครับ สะสมแตก UR แตกอีกแล้วไอเลแตกอีกแล้วประมาณนี้กันครับทุกคนฝากกดติดตามนะครับฝากกดไลค์ไว้เจอคลิปอะไรต่อไปนะครับไว้เจอกันคลิปหน้า ส่วนนี้ก็บ๊ายบาย